ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศภายในห้องประชุมนะครับที่ในส่วนของบริษัท เค โฟร์ ได้มีการเชิญตัวแทนทั่วประเทศนะครับจำนวนกว่า สองร้อย คนเพื่อเฟ้นหา ดี เอ็น เอ ตามโครงการของ ดี เอ็น เอ Exclusive Camp และหลังจากนี้ในส่วนของบริษัท เค โฟร์ เองก็จะมีการวางเป้าหมายที่จะนำพาในส่วนของซิม เค โฟร์ นั้นขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งของประเทศครับ เครือข่ายสมาชิกที่เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศจำนวนกว่า สองร้อย คน ต่างเดินทางมารับการฝึกอบรมจากบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัด การอบรมครั้งนี้เพื่อเฟ้นหาสายเลือด เค โฟร์ ตามโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ Exclusive Camp ภายใต้สโลแกน ทำจริงลุยจริงไม่มีหยุด การฝึกอบรมส่วนใหญ่จะเป็นการอธิบายแหล่งที่มาของรายได้ ระบบการบริหารจัดการ การกระจายซิม หรือช่องทางหารายได้จากซิม และที่สำคัญยังเป็นการเตรียมความพร้อมพัฒนาทักษะตัวแทนแบบยั่งยืน และขยายฐานผู้ใช้งานสัญญาณมือถือ เค โฟร์ ให้เข้าถึงทุกตำบลและหมู่บ้านทั่วไทย คุณเริงฤดีลักษณะหุด ประธานกรรมการบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัดระบุเพิ่มเติมว่า นอกจากผู้ใช้บริการซิม เค โฟร์ จะมั่นใจในสัญญาณที่แรงชัดทั่วไทยแล้ว ระบบเครือข่ายสัญญาณของบริษัท เค โฟร์ ได้ให้บริการผ่านโครงข่ายสัญญาณของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ที่มีเสาสัญญาณครอบคลุมทั่วประเทศ และได้รับการอนุญาตจากกสทช จึงการันตีได้ว่าประสิทธิภาพสัญญาณจะคมชัดเร็วแรงแน่นอนทั้งนี้นอกจากจะอบรมเฟ้นหาสายเลือด เค โฟร์ ตัวจริงแล้วทุกคนจะร่วมกันผลักดันให้ไปสู่เป้าหมายขึ้นแท่นอันดับหนึ่งซิมมือถือไทยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตามเป้าหมายนะคะที่เราวางไว้ปีนี้ค่ะ ยอดจัดจำหน่ายของเรานะคะ สามพัน ล้าน ดังนั้นค่ะ เราจำเป็นต้องเฟ้นหานะคะ นักขายหรือว่าตัวแทนจำหน่าย partner ที่จะร่วมเติบโตไปพร้อมกับบริษัทเราค่ะ โดยปูพื้นฐานทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีการอบรมเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ตู้เติมเงินของเรา ซิมการ์ดของเรานะ ระบบต่างๆที่เราจะผลักดันทำให้เราไปถึงเป้าหมายค่ะ ค่ะ เราก็รับสมัครนะคะ ผู้ที่สนใจต้องการเป็น ตัวแทนจำหน่ายนะคะ และสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองนะคะ เบื้องต้นในปีนี้เราวางเป้าหมายแล้วก็สร้างยอดขาย สร้างยอดจัดจำหน่าย แต่ละท่านนะคะ มากกว่า สามล้านบาทต่อเดือนค่ะค่ะ ในปีนี้นะคะ บริษัทเราตั้งเป้าหมายที่จะจัดจำหน่ายนะคะ ตู้น้องเคที่ปันสุขสบายทุกหมู่บ้าน ให้ครบ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยูนิตนะคะ ดังนั้นยอดขายในปีนี้ของเราค่ะ ที่ตั้งไว้ก็คือ สามพันเจ็ดร้อย ล้านนั่นเองค่ะ
แต่พิกิจพวงกุหลาบ ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบห้า รายงาน.